สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะคะกับหมอฝนค่ะ
น้องซีมาค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะสำหรับเช้าวันจันทร์นะเริ่มต้นสัปดาห์กับวันที่ 16
ตื่นมาก็วันอังคารแล้วเนี่ย
ทำไม
ดูเสื้อสูทสิ ลืม
ท่านผู้ชมนะ
อ่ะ
สีมาหลงวันหลงคืนอีกแล้วนะ
ปกติ
เอาปกติเหรอ
ใช่
เอาแหม
จำเคยได้ที่ไหนอะ วันทงวันที่
เขาบอกว่าอย่างนี้หลังน้ำท่วมเราจะต้องมีสติสมาธิ นะท่านผู้ชมนะสติ
สูดลมหายใจเข้าลึกๆนะฮะ นั่งหลังตรงๆนะฮะเดี๋ยวสติมันจะมา
ทำอะไรทุกอย่างต้องมีสติไม่ใช่แค่หลังน้ำท่วม
ค่ะ
นะ วันนี้เราตั้งอยู่ตรงไหน วันนี้เป็นวันอะไรต้องไม่มีเวลามานั่งคิดสัก1 นาที2 นาทีนะท่านผู้ชมไม่ได้ใช้ระยะเวลานานมากนะ วันนี้
<laughs> เมื่อเช้าเนี้ยเพิ่งหยิบแขวนไปอยู่ไง
เราจะต้องทำอะไร
แล้วก็ลืมไงลืม
แล้วก็วันนี้
อ่า
ต้องทำอย่างไรถ้าสมมุติเราจะคิดงานไกลล่วงหน้าก็อาจจะเกิน1
อ่า
นาทีได้นะ
อืม
แต่วันนี้คือเราตั้งอยู่ตรงไหนต้อง มีสติกับตัวเองนะพี่มา
ตั้งแล้ว
เป็นการเริ่มต้นท่านผู้ชม สอนกันแต่เช้า
หยิบแล้วนะหมอ
นะ ฮะ
หยิบแล้วนะเสื้อ แล้วก็เอาไปแขวนไว้
ก็สติหลุดไง
อืม
ก็บอกแล้วไงบอกให้ ต้องนั่งอยู่กับตัวเองสัก1 นาที วันนี้เราคือใคร
อุ๊ย
เราเป็นใคร
อ่า <coughs>
และเราวันนี้เราต้องทำอะไร
อืม
นะ ถ้าเกี่ยวกับข้องกับงานนี้นะท่านผู้ชมเราอยู่ที่ไหน เพราะบางคนแตกซ่านสมาธิแตกซ่านนะสติก็แตกซ่าน แหมก็จะไม่แตกซ่านได้ไงล่ะคุณหมอ เห็นสภาพน้ำเห็นสภาพโคลนที่เข้าไปในบ้านแล้ว
อืม
จัดการไม่ถูกเลย ไม่ถูกเลยท่านผู้ชมตอนนี้เชียงรายน้ำลด นะ ปัญหาคืออะไรปัญหาคือต้องเก็บบ้านแล้วแหละ แต่ มันไม่ใช่น้ำท่วมธรรมดาสิรอบนี้น้ำป่าไหลหลากแล้วเข้าไปถึงในทุกอำเภอแล้วก็จะถึงตัวเมืองเลยทีเดียว
คือมันก็เป็นน้ำโคลนนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าหลังน้ำลดที่เกียจไม่ได้ต้องรีบล้างทันที
ท่านผู้ชมคิดดูแล้วกันเนี่ยนะนี่คือสภาพนะหลังจากที่น้ำลดลงไป
ค่ะ
นะ ทุกจุดทุกหย่อมหญ้า
ค่ะ
ในบ้านเรานะ มีโคลนเต็มไปหมดค่ะ
อืม
ในขณะเดียวกันนะท่านผู้ชมประชาชนก็บ่นออกมา บอกว่าน้ำสะอาดก็ยังไม่มี
ว่า อืมจะเอาน้ำอะไรล้างเหรอ
บางจุดบางที่เนี่ยโหสิมาดูนี่ดูนี่ดูสภาพเมื่อสักครู่
อืม
ไม่รู้จะเก็บตรงไหนก่อนเลย
อืม
แล้วเขาบางที่เนี่ยก็ต้องใช้น้ำท่วมเนี่ยเอามาล้างบ้าน
มันก็สะอาดไหมล่ะมันก็ไม่ได้สะอาดอะนะ
ก็ไม่ได้สะอาดแต่อย่างน้อยก็ไล่โคลนไปก่อน
อ่ะ
เนี่ยท่านผู้ชมแค่เห็นสภาพแล้วสมาธิสติปัญญาต้องเกิดแล้วนะท่านผู้ชมนะ ขอดูหน่อยสิถ้าสิมาเข้าบ้านมา เอาคลิปมาสักครู่ก็ได้เข้าบ้านมาแล้วเจอสภาพแบบนี้เอาเป็นภาพใหญ่เลยก็ได้ค่ะนะคะ
ค่ะ bye bye นะบ้าน
ทำไมอ่ะทำไมต้องรีบ bye bye ล่ะอย่างนี้นะ
ไม่ทำหรอกสกปรกมาก
อ้าวไม่ทำแล้วจะอยู่อย่างไร
ย้ายบ้านหนี
ย้ายบ้านหนีเลยเหรอขายทิ้งเหรอ
ขายทิ้งค่ะ
ใครจะมารับซื้อล่ะเพราะว่าตอนนี้ เชียงรายก็มีปัญหากันหมดแล้วน้ำท่วมครั้งนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นน้ำท่วมครั้งสุดท้าย
ไม่ได้ไม่ได้
สิมาต้องเข้าใจนะว่ายังไม่หมดหน้ามรสุม
ค่ะ
ท่านผู้ชม
งั้นก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละ
ไม่ได้เขาบอกว่าถ้าคุณไม่รีบเก็บนะท่านผู้ชม
มันจะแห้งกังล้างยาก
ล้างยาก
ใช่ก็รอน้ำครั้งถัดไปไง
โอ้โหรอน้ำครั้งถัดไปก็ยิ่งล้างยากกว่านี้ไหมมันเป็นอะไรที่พอกพูนนะ
แล้วเดี๋ยว พอมันท่วมเดี๋ยวมันค่อยๆซ้อเองละมั้ง
ฮะ ท่านผู้ชมอะไรนะความขี้เกียจบังเกิดอันนี้
ไม่ได้ขี้เกียจแต่ขยะแขยงโดนเนี่ยสงสารพี่น้องประชาชนเห็นไหมมันทำงานแบบลำบากอะสกปรกอะ
นี่เขาดูดน้ำนี่ดูดน้ำท่วมมานะเนี่ย
อ่าดูสีสิ
เพราะว่าดูจากสภาพน้ำแล้วแต่อย่างน้อยก็ใช้แรงดันน้ำในการ
ขับไล่โคลน
ขับไล่โคลนเขาบอกว่าควรทำความสะอาดอ่ะดีที่สุดคือตอนที่มันยังไม่
มันยังไม่แห้ง
แห้งนะคะ ซึ่งนี่โผล่ขึ้นไปแล้วนะ
คุณเท้ง
คุณเท้งนะ
เวลาเดือดร้อนท่านจะไม่เห็นเรา เวลาที่น้ำท่วมท่านจะไม่เห็นเรา
เขาบอกว่าเขาเพิ่งไปเลือกตั้งสสกันมา
ถุย
ทำไมอ่ะเดี๋ยวนะไปเลือกตั้งสสกันมาแล้วคุณไม่ช่วยคนอื่นเหรอ
คุณ
ช่วยได้มั้งไม่ได้ไปเอาของให้
ขออนุญาต คุณหมอสีมาขออนุญาตคำเดียวเลย เวลาคุณเลือกตั้งคุณเลือกแค่ในพิษณุโลก แต่ไอ้ที่มันประสบเหตุแม่งประสบอยู่เชียงใหม่เชียงราย คุณไม่ไปคุณบอกคุณกลัวเสี่ยงเหรอในขณะที่พรรคอื่นๆเนี่ยเพื่อไทยเขาก็มีคนส่งคนลงเขาก็โดนลงพื้นที่ไปกับคุณอุ๊งอิ๊งก่อนหน้านี้ที่จังหวัดเชียงรายคือคุณเท้งคุณแม่งต้องแยกให้ออกก่อนเว้ยว่ามันคนละจังหวัดและอีกอย่างหนึ่งคุณบอกว่ามันเสี่ยงต่อการแบบว่าเดี๋ยวโดนฟ้องร้องเดี๋ยวโดนตัดสิทธิ์คุณจะมาคิดอะไรมากเดี๋ยวคุณแม่งก็ล่วงแล้วเหลืออีกไม่กี่วันกี่เดือนหรอกคุณน่ะค้างคาอะไรเอาไว้ จะโดนตัดสิทธิ์อยู่แล้วเนี่ยดังนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นแค่ข้ออ้างอย่าเอาข้อแก้ตัวอย่าเอาข้ออ้างมาเป็นข้ออ้างมันฟังไม่ขึ้นเพราะถ้ามัน
อย่าเอาข้ออ้างมาเป็นข้ออ้าง
ถูกเพราะว่าถ้ามันฟังขึ้น พิษณุโลก คุณแม่งได้แล้วพื้นที่อ่ะ
ก็เป็นเพราะคุณไม่ไปช่วยเขาไงมันไม่ได้คะแนนความช่วยเหลือคะแนนสงสารไง
ทุกไม่ร่วมพอสุขปุ๊บเดี๋ยวกูโดดลง สมน้ำหน้า
และตอนเนี้ยคือจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าเป็นภาพหมอเป็นพรรคประชาชนก็ได้ช่วยสนับสนุนนะท่านผู้ชมเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนต้องการความช่วยเหลืออยู่นะปัจจุบันนี้ที่เชียงราย
โอ้ยเดี๋ยว คุณหมอเขาช่วยอยู่นะพรรคประชาชน
ช่วยยังไง
discredit คนทำงานค่ะ ทั้งพรรคแม่งช่วยกันโคตรดีเลย
<laughs> อย่างนี้ไม่เรียกว่าช่วย
อ่ะเหรอฮะ
อย่างนี้ไม่เรียกว่าช่วย
โอ้
อันนี้เขาเรียกว่า หักล้าง <laughs> นะคะคืออย่างนี้ถ้าหมอเป็นพรรคประชาชน
ค่ะ
หมอจะ เรียกรณรงค์ท่านผู้ชมเพราะว่าจริงๆแล้วพรรคประชาชนเขาเก่งนะเรื่องการรณรงค์
อืม
หาอาสาสมัคร
อืม
ไปช่วยกันเก็บกวาดทำความสะอาดอย่างน้อยตอนนี้ยังช่วยได้อยู่นะท่านผู้ชมเก็บกวาดทำความสะอาดที่เชียงราย
นี่ไงเขาก็ลงไปเนี่ย
เขาลงไปแค่คนสองคนเขาลงไปแค่10 คน โอ้โหทั่วจังหวัดทั่วอำเภอยังไม่หวาดไม่ไหวละมั้ง
ไม่รู้จักเอาคะแนนนิยมตัวเองมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนรู้อย่างเดียวว่าคะแนนนิยมตัวเองต้องมาเพราะว่าทำให้พรรคเจริญ
จิตอาสาอาสาสมัครรณรงค์สิโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยหมอเชื่อว่าปลุกกระแสไม่ยาก
เอาตรงนะอันนี้เขาต้องไปเรียนรู้จากประชาธิปัตย์เพราะก่อนหน้านี้สิมาไปครัวชาวใต้ตอนน้ำท่วมอ่ะประชาธิปัตย์เขาก็เกณฑ์คนนะ
นะ
เนี่ยทำไมแม่งคุณแม่ง
หมอเชื่อว่าไม่ยากอะไรเลยเพียงแต่ว่าก็ต้องหาอุปกรณ์ก็ไม่ยากไงเงินบริจาค
ค่ะ
นะ
จะไม่มีอะไรเงี้ยพรรคคุณอ่ะซื้อไม่เท่าไหร่หรอก
มีแล้วไงก็ที่เขาให้มาไง หรือว่าให้ศาสดาบริจาคก็ได้ นะคะ
เห็นศาสดาทำงานอยู่
ศาสดาทำอะไรศาสดานอกจากบริจาคโดนแล้วทำอะไรยังไม่เห็นข่าว
อ้าวก็ถือว่าได้ทำแล้วไง ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยอ่ะเห็นปะ
แล้วตอนนี้โดรนก็ไม่ได้ใช้แล้วนะ
เพราะว่าน้ำแห้งแล้ว
น้ำแห้งแล้ว
ไม่เป็นไร
ตอนนี้เหลือแต่ขั้นตอนการทำความสะอาดแล้วท่านผู้ชม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้มันท่วมอีกก็อาจจะมีการเอาไปใช้ที่อื่นๆได้ก็ยังคงเป็นประโยชน์แต่ก็ดีกว่าพรรคประชาชนแหละทำตัวไม่เป็นประโยชน์เลยน้ำลดแล้วก็ค่อยเข้าไปพื้นที่
นะตอนนี้นะก็เรียกว่าเชียงรายนะน้ำลดแล้วแต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะว่าจะมีมรสุมในลูกถัดไปหรือไม่
ค่ะ
เพราะตอนนี้ยังไม่ถึงกลางเดือนกันยายนนะท่านผู้ชมแต่ในขณะเดียวกันนะ มันก็ต้องทำความสะอาดคำถามคือการทำความสะอาดเนี่ยจะต้องทำอย่างไรล่ะในคนที่บ้านเป็นโคลนแบบนี้ซิมาบางครั้งเนี่ยโดนอุปกรณ์ของเครื่องใช้เมื่อสักครู่เนี่ยซิมายังรู้สึกว่าโอ๊ยสกปรกไม่อยากเข้าไปเก็บเลยอยากทิ้งอย่างเดียวเลยถ้าเกิดเข้าไปเก็บนี่คือฉันทิ้งเลยใช่ไหม
โละทิ้งล้างบ้าน
โละทิ้งล้างบ้านเลยนะ
เพราะเป็นคนไม่ค่อยแคร์กับสิ่งของอยู่แล้วนะฮะ
จริงเหรอ
จริงทิ้งเสื้อผงเสื้อผ้าทิ้งหมด
และถ้าเกิดสมมุติว่าเงินในตู้เซฟเนี่ยจะโละทิ้ง
ล้างทีละใบ
โละทิ้งไหม
เฮ้ยล้างทีละใบ ต่อให้เป็นขี้เลอะมาเลยก็เถอะ ล้างทีละใบ
ท่านผู้ชมดูมันมีคลิปของท่านหนึ่งนะเอาเงินเก็บไว้ในตู้เซฟท่านผู้ชมแล้วน้ำท่วม
ค่ะ
นะ แล้วปรากฏว่าเปิดมาท่านผู้ชมนี่ โอ้โห มีทั้งเป็นเศษขุยก็มีเป็นภาพใหญ่เลยค่ะนะเป็นภาพใหญ่เลย
ถามพี่เขาพี่เขาลำบากไหมส่งมางี้ไหม ลำบากไหม
ดูสิเป็นขุยก็มีเนี่ยเป็นถังเลยนะสิมา
ค่ะ
และไอ้ที่ยังมีเป็นปึกๆอยู่เนี่ยนะก็โอเคอาจจะ แช่น้ำล้างน้ำล้างสบู่ได้
เรื่องนี้บอกให้รู้อะไรรู้ไหม
ว่าอย่าวางเซฟไว้ต่ำๆ
ไม่พวกคุณหนีภาษีกันหรือเปล่าจ่ายภาษีบ้างไหมเอาเงินเข้าตู้เซฟกันขนาดนั้น
ไม่บางบ้านเขาเก็บเงินเข้าตู้เซฟ
อย่าว่าไป
มีคนรู้จักหมอนะ ไม่ เอาเงินฝากธนาคารเลย
ก็เดี๋ยวมัน
เก็บเข้าตู้เซฟอย่างเดียว
ถ้ามันเกินปุ๊บเวลาฝากธนาคารน่ะ มันก็ไม่ได้ดิจิตอลวอลเล็ตดี
อ๋อเหรอ
ค่ะ
<laughs> อาจจะเป็นไปได้นะท่านผู้ชมนะเนี่ยท่านผู้ชมคิดดูแล้วกันเนี่ยเดี๋ยวเขาลื้อออกมาจากในตู้เซฟเนี่ยเป็นคือหมอก็ไม่แน่ใจไอ้ที่เป็นขุยๆเนี่ยอาจจะเป็นโฉนดที่ดิน
ทำไงล่ะทีนี้
ก็ต้องไปแจ้งความนะไปแจ้งความแล้วทำโฉนดใหม่หมอว่าน่าจะมีคนไปทำโฉนดใหม่เพียบเลย
ดีนะตู้เซฟมาอยู่ชั้น2
นะ แล้ว เอกสารสำคัญต่างๆที่ไม่จะเป็นเอกสารเช่าเอกสารเซ้งเอกสารโอ้โหน่าจะ โหต้องแก้ไขท่านผู้ชมคิดดูแล้วกันน่าจะร่ำรวยกันพอสมควรอ่ะท่านดูแล้วกันดูปริมาณเงินที่อยู่ในตู้เซฟที่อยู่ด้านบนนะด้านบนนะนั่น
แบงค์ยี่อันนั้นแค่แบงค์ยี่ปึกหนึ่งเนี่ย 2,000
เห็นไหม เหรอนั่นแค่แบงค์ยี่เหรอ
ใช่ปึกหนึ่งจะมี 2,000 นะฮะเพราะเราเคยนับส่งธนาคารเขาสั่งไว้ว่าต้องทำแบบนี้แล้วก็เอาที่รัดไปด้วยนะเยอะใช่ไหมคะเอาไหมคะเอาที่รัดไปด้วยค่ะ <laughs> นั่นแหละปึกละ 2,000
แต่ไอ้ที่อยู่ในมือเนี่ยคือ
ปึกละแสน
<laughs>
1 2 3 4 5 แสนเข้าไปแล้ว
เอาไม่โละทิ้งแน่นะ
ล้างทีละใบ
<laughs> นะท่านผู้ชมนะคะก็เรียกว่าเนี่ยโอ้ปัญหา
ไม่ลำบากหรอกบ้านสิมาบอกเลย
ทำไม
มีเซฟ นี่
แล้วยังไง
ไม่มีอะไรในเซฟเลย
<laughs> มีตู้เซฟแต่ไม่มีอะไรในเซฟเลยแม้มันก็มีบางช่วงแหละที่เหลือเก็บเข้าธนาคารแหละ
มันเป็นมุกมันเป็นมุก
นะคะ นะท่านผู้ชมอย่าเอาเรื่องจริงมาเล่นมุก
เฮ้ย ม
<laughs> อ่ะ
ี
นะแต่กลับมาก็เห็นแล้วก็น่าสงสารนะท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะก็ขอให้ผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้แล้วก็ ทำอะไรก็อย่าหลบเลี่ยงนะ
คุณป้าเขาถึงขนาดถามว่าเออเราเอาขุยๆพวกนี้ไปแลกแบงค์ได้ไหม
ไม่ได้แล้วมันไม่เหลือซาก
มันแลกไม่ได้หรอกถ้าเกิดมันเหลือแค่เป็นขุยๆแบบนี้นะคือถ้าเกิดขาดครึ่งอย่างเงี้ยเอาไปแลกแบงค์ได้
ถ้ามันขาด ได้ เอาก๊อตเทปต่อแล้วก็ไปแลกได้
นะ
<laughs> ทำมาแล้ว
แลกได้ครึ่งหนึ่งนะตามกฎจริงๆนะ
ค่ะ
แลกได้แค่ครึ่งเดียวนะแต่แล้วแต่แบงค์จะพิจารณา
ก็ถ้าแบงค์20บางทีเขาก็เอาไปเถอะ แต่ถ้า แบงค์100สัก10ใบก็อาจจะลดลงครึ่งหนึ่ง
นั่นแหละนะท่านผู้ชมก็ถ้าอย่างเงี้ยนะก็ เข้าไปแล้วกุมหัวกุมขมับเลยนะท่านผู้ชมอ่ะแล้วก็ถามว่าแล้วจะต้องทำความสะอาดอย่างไรล่ะนะจะทำความสะอาดยังไงดีหลังจากที่น้ำท่วมบ้านท่านผู้ชม เขาก็เสนอแนะวิธีการทำความสะอาดมาแต่อย่างแรกที่ท่านต้องทำคืออะไรรู้ไหม
อะไรคะ
ถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูปทำไมคะ
ถ่ายทุกส่วนก่อนที่จะเก็บบ้าน
อ๋อใช่ใช่ใช่
ท่านผู้ชม ถ่ายรูปถ่ายทุกส่วนเลยมีอะไรยังไงเสียหายเงิน
<coughs> เยียวยา อืม
ถ้าเป็นคุยเงี้ยท่านถ่ายรูปไว้ก่อนหรือถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้
อืม
นะ ตรงไหนเสียหายอะไรยังไงบ้างไฟฟ้าช็อตอะไรต่อมีอะไรท่านผู้ชมสิ่งแรกเลยที่ท่านต้องทำคือถ่ายรูปและก็ถ่ายวิดีโอนะคะเพราะอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม
อืม
เงินเยียวยา
อืม
เราจะได้เงินมาไม่มากก็น้อยก็ยังดี
ค่ะ ค่ะ
นะก็ยังดีดีกว่าไม่ได้เลยนะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
จะได้ 2,000 3,000 มันก็ยังได้เงินมาซื้อ
อืม
อุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้าน
ค่ะ
อ่ะมาดูกันนะวิธีการทำความสะอาดบ้านค่ะ
ค่ะเขาบอกว่าจัดการบ้านหลังจากน้ำลดนะคะขั้นแรกให้ถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะแล้วก็ติดเลขที่บ้านด้วย ถ่ายหมายถึงว่าถ่ายให้มันติดเลขที่บ้านนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะไปเบิกค่าน้ำท่วมกับหน่วยงานต่างๆควรถ่ายก่อนทำความสะอาดนะคะขั้นที่2ค่ะเขาบอกอาวุธเด็ดต้องมีเลยทุกๆบ้านไม้รีดน้ำนะคะอันนี้เอาไว้ทุ่นแรงในการที่เราเนี่ยจะรีดน้ำรีดโคลนต่างๆออกจากบ้านนะคะคุณผู้ชม
ถ่ายต้องติดเลขที่บ้าน
ขั้นต่อไปค่ะถ้าไฟฟ้ากับประปาทำงานก็ใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงมีพวกนี้มีขายตามร้านค้าทั่วๆไปแบบที่เป็นร้านอุปกรณ์ภายในบ้านเนี่ยไม่ต้องขัดเลยเขาบอกว่าแรงดันมันจะสูงแล้วก็สะดวกมากแต่อันนี้ก็คือแบบอาจจะต้องลงทุนหน่อยนะฮะ ถัดไปค่ะ คราบน้ำมันถ้าล้างออกยากเนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้น้ำยาทำความสะอาดห้องครัวซึ่งมีขายทั่วๆไปคืออันนี้ก็เอาออกง่ายจริงๆนะคะคุณผู้ชมไอ้ขวดสีส้มๆนะคะลองหาดูโซแนกค่ะอันนี้สำคัญมากๆเขาบอกว่าให้พ่นใส่ทุกสิ่งที่อาจจะขึ้นสนิมหลังจากที่เราเนี่ยทำความสะอาดแล้วอย่างเช่นบานพับหรืออะไรที่มันเป็นเหล็กที่มันขึ้นสนิมได้นะคะส่วนสำคัญของรถยนต์นะอันเนี้ยเขาบอกว่า <coughs> อาจจะไม่ขึ้นสนิมแต่ว่า ทำให้ความสะอาดเนี่ยทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ
มันได้แต่ภายนอกนะ แต่ต้องบอกนะมันได้แต่ภายนอกแต่ก่อนที่ท่านจะเริ่มทำความสะอาดบ้านกันนะท่านจะต้องไปดูอะไรก่อนรู้ไหม
อะไรคะ
ไฟฟืนไฟ นะต้องดูด้วยว่าไฟอ่ะมันใช้ได้หรือเปล่า
อืม
นะเพราะถ้าเกิดสมมุติว่าไฟฟ้าเกิดติดขัดเกิดลัดวงจรขึ้นมาเนี่ยหรือว่าเกิดช็อตขึ้นมาเนี่ยอันตรายนะ
อืม อืม ค่ะ
จะทำความสะอาดบ้านโดนไฟช็อตซะก่อนเนี่ยเป็นเรื่องนะท่านผู้ชม
อันนั้นน่ะคือขั้นตอนของการทำความสะอาดแล้วนะคะทีนี้มาดูขั้นตอนก่อนการทำความสะอาดเขาบอกว่ามีสิ่งที่ควรจะทำอันเนี้ย หมายถึงน้ำลดเนี่ยก็ท่านสามารถที่จะเริ่มทำได้เลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะก็คือการตรวจระบบไฟ ที่คุณหมอบอกไปก็คือจะต้องก่อนการใช้งานเนี่ยต้องรอก่อนนะให้มันแห้งสนิทก่อนแล้วก็ตรวจระบบไฟเพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ ข้อที่2ค่ะคือการสำรวจความเสียหายเป็นการสำรวจความเสียหายทั้งในส่วนของตัวโครงสร้างอาคารแล้วก็บริเวณโดยรอบบ้านของเรา เตรียมก่อนล้างให้เราเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ทำความสะอาดนะสิ่งสำคัญเลยนอกจากที่กล่าวมาในขั้นตอนการทำความสะอาดเมื่อสักครู่แล้วเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ป้องกันตนเองอย่างเช่นหน้ากากอนามัยถุงมือยางรองเท้ายางสำคัญนะคะคุณผู้ชมอย่าคิดว่าจะขัดโดยไม่ใส่ถุงมือหรือว่ารองเท้ายางนะคะอันนี้มีความสำคัญมาก ถัดมาค่ะเขาบอกว่าอยู่ในหัวข้อของการทำความสะอาดแล้วทีนี้ ในหัวข้อของการทำความสะอาดเนี่ยนะคะเราลองมาดูกันเมื่อสักครู่นี้ที่แนะนำไปเนี่ยเป็นการทำความสะอาดแบบโดยรวมนะคะอันนี้มาดูเป็นห้องๆเลยค่ะดูแลปรับปรุงห้องครัวให้ทำการขัดล้างห้องครัวและทำความสะอาดเครื่องครัวกำจัดเชื้อราอีกอันนอกจากโซแนกที่คุณผู้ชมต้องมีเพื่อกำจัดสนิมเนี่ยก็แนะนำนะคะว่าอะไรที่มันเป็นตัวฆ่าเชื้อราเนี่ยนะคะคุณผู้ชมอันนี้ควรจะมีควรจะเข้าด้วยถัดมาค่ะข้อที่5การล้างโดยเฉพาะการล้างมือทำความสะอาดเขาบอกว่าควรที่จะขออภัยการลงมือทำความสะอาดควรที่จะลงมือทำความสะอาดทันทีหลังน้ำลดจะช่วยให้เราเนี่ยขจัดคราบสกปรกได้ง่ายโดยเฉพาะเป็นคราบโคลนด้วย 6 ค่ะการดูแลแล้วก็การปรับปรุงห้องน้ำเนี่ยค่ะเขาบอกว่าในกรณีที่ส้วมเต็มอุดตันให้เราใช้น้ำหมักชีวภาพเทราดลงไปในคอหานหรือว่าในโถชักโครกนะคะ 7 การทำความสะอาดสิ่งของเครื่องใช้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มควรจะซักให้สะอาดผึ่งให้แห้งก่อนที่จะนำมาใช้นะคะแนะนำว่าเสื้อผ้าอะไรต่างๆเนี่ยเอาไปต้มน้ำร้อนๆน้ำเดือดๆด้วยทำได้ยิ่งดีนะคะเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีเชื้อราก็ได้เราไม่ทราบเรามองไม่เห็นนะคะข้อ8ค่ะ คิดแยกขยะรีไซเคิลทั่วไปก่อนที่จะทิ้งอ่ะน่าจะเป็นคัดนะคะตัวมันเล็กนะคุณผู้ชมขออภัยคัดแยกขยะประเภทที่ยังใช้ประโยชน์ได้อย่างโลหะกระป๋องนำไปจำหน่ายให้กับร้านรับซื้อของเก่าก็ได้อะไรที่มันไม่สำคัญนะอันเนี้ยก็ทิ้งไป หมดแล้วนะคะในส่วนนี้
นะก็อันนี้ก็คือวิธีการ เก็บกวาดบ้าน
อืม
นะท่านผู้ชมหมอมีวิธีการอย่างนั้นถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้าไม่มี ที่รีด โคลนเนี่ย ที่รีดน้ำเนี่ย ใช้วิธีการนี้ได้ไหม เอาไปดูคลิปกันค่ะนะก็เป็นคลิปของคนที่เขาเก็บบ้านกันนะท่านผู้ชมนะคะ นี่
เอาคนรูด คือมันต้องหนาพอตัว
มันต้องหนาพอตัวคืออะไร
โคนนะคะ ถึงจะทำวิธีการนี้ได้นะคะ
ท่านผู้ชม เป็นเขาเรียกว่าเป็นความลื่นลมนะของคนไทย
เขาเหนื่อยแล้วไงเขาก็ต้องหาอะไรทำบ้างแหละ
นะ เขาบอกว่าจะเครียดไปใหญ่ก็เอาให้มันมีความสนุกสนานบ้างนะท่านผู้ชมเข้าใจแหละทุกท่านเครียดแล้วเวลาฟังข่าวน้ำท่วมเนี่ยก็เครียดไปตามเขานะ
อืม อืม
อันนี้เขาบอกวิธีการกำจัดโคลนค่ะนะไม่มีที่รีดน้ำทำยังไงแต่จริงๆเขามีนะท่านผู้ชมนะทุกคนเขาก็ช่วยกันอยู่เพียงแต่ว่าอันนี้ก็เป็นทำคอนเทนต์ขึ้นมานะ
อืม เขาแค่ เขาแค่เหนื่อยเขาก็เลยเล่นกันนิดหน่อย
ก็เลยเล่นกันนิดหน่อยนะท่านผู้ชมนะนี่เครื่องรีดนะเครื่องรีดน้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ไม่
อ่ะนะ
เล่นด้วยนะแบบนี้
สิมาเอาไหม
ไม่
ตกลง <laughs> คุยกับคนขี้กลัวนะท่านผู้ชม คนรักสะอาดเขาก็จะไม่เอานะเห็นไหมขนาดอะไรอะเสื้อผ้ายังต้องเอาไปต้มก่อนนะ
เราเห็นบอกว่า เออมันไม่มีในไอ้ที่เมื่อกี้นะ เราใส่ไว้ให้เชื้อรานี่ก็ไม่มีนะ เราก็ใส่ไว้ให้
เราใส่ไว้ให้ คนขี้กลัวไงรักสะอาดนะท่านผู้ชม
บางคนบอกว่าเอ้าซีมาแลดูเหมือนคนขี้เกียจแล้วบ้านจะสะอาดได้ไงเราก็ทำให้มันสะอาดอยู่เสมอสิอย่าให้มันเครอะถ้ามันเครอะเราเห็นแล้วสกปรกเราก็ไม่อยากทำแล้วเงี้ยก็ต้องทำให้มันสะอาดอยู่เรื่อยๆจะได้ไม่ขี้เกียจ ส้วมนี่3 วันขัดที 3วันขัดที
แต่ว่าที่เขาแนะนำมา
ห้า
สรุปให้เลยคือหนึ่งเขาบอกให้ทำความสะอาดห้องครัวและห้องน้ำก่อนนะคะ
อ่า
แล้วก็
ห้องนอน
หลังจากนั้นค่อยมาเก็บห้องนอนแล้วก็ ห้องนั่งเล่นห้องทั่วไปเพราะว่าแหล่งเชื้อโรคน่าจะอยู่ในห้องครัวห้องน้ำซะเป็นส่วนใหญ่
ห้องทั่วไป ใช่ค่ะ
ดังนั้นเริ่มต้นจากตรงนั้นก่อนถ้าตรงนั้นสะอาดแล้วนะค่อยไปเริ่มจุดอื่นเพราะยังไงแล้วคนต้องเข้าห้องน้ำด้วยนะอย่างว่านะข้าวเคิลแล้วก็ต้องกินนะ
อืม ถ้าเป็นซีมานะห้องแรกที่ซีมาจะทำ
คือห้องนอน
ห้องน้ำใช่
ห้องน้ำล่ะ อ่ะนะคะท่านผู้ชม
เราไม่ทำเองเราก็จ้างเขามาทำก็ได้
นะอ่ะแต่เอาเป็นว่าวันนี้
วันนี้
แต่เขาบอกว่ายังมีพื้นที่น้ำท่วมอีกนะ
อืม
รู้สึกว่าที่หนองคายเอาภาพขึ้นมาหนองคายสิคะเมื่อวานนี้นะน้ำมันไปหนองคายไปบึงกาฬแล้วนะท่านผู้ชมเนี่ย
อืม
เห็นเขาบอกว่าตอนนี้เสริมคันกั้นน้ำเสริม ผนังกั้นน้ำกันใหญ่เลยนะท่านผู้ชมน้ำท่วมหนองคายค่ะท่านผู้ชม
อืม
มีทั้งหนองคายทั้งบึงกาฬนะจริงๆแล้วอีกหลายพื้นที่
น้ำแรงมาก
น้ำแรงมากท่านผู้ชม โอ้ นครพนมยังไม่ท่วม
มันกำลังไป
รอเรากำลังมันกำลังไปใช่
แต่น้ำขึ้นแบบเร็วมาก
แล้วก็หนองคายนี่ท่วมหลายอำเภอแล้วนะ
ค่ะ
หลายอำเภอแล้วอาจจะเป็นเพราะเป็นพื้นที่ที่ พื้นที่ต่ำด้วย
รับน้ำสองที่ด้วย
นะก็จะไม่สองที่หรอกมันก็มาจาก แม่น้ำโขงทั้งคู่นะมันลง แม่น้ำกกมันลงแม่น้ำโขง
อืม อ่าใช่ค่ะ
นะท่านผู้ชมนะคะดังนั้นเนี่ย ตอนนี้ต้องไปช่วยหนองคายแล้วล่ะค่ะ
อืม
นะต้องไปช่วยหนองคายเงินเยียวยามันจะเป็นต้องใช้ก็จริงแหละแต่ว่าเงินเยียวยาส่วนใหญ่ก็จะตามมาทีหลังเพราะใช้คำว่าเยียวยานะท่านผู้ชมแต่ว่ายังไงแล้วเนี่ยหนองคายแล้วก็ส่งใจ กู้ภัยท่านอย่าเพิ่งรีบกลับจากเชียงราย ท่านควรจะย้ายตัวเองไปหนองคายต่อ นะตอนนี้นะคะเดี๋ยวคุณอนุทินก็คงขึ้นไปมั้ง
ค่ะ
นะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพักชมสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะท่านผู้ชมแน่นอนภารกิจนะเกี่ยวกับการช่วยเหลือนะพื้นที่น้ำท่วมยังไม่จบค่ะเดี๋ยวมาเจอกันช่วงหน้าค่ะ
อืม